ชีวิตหลังแต่งสร้างกฎอยู่กับสามี สิบสอง ปี เปิดบ้านสวนนุ่นวรนุช อายุ หนึ่งร้อย กว่าปี ที่แท้เป็นหลานกำนันจังหวัดนครปฐม เรื่องราวความรัก สิบสอง ปี การใช้ชีวิตคู่กับต๊อดปิติ ก่อนจะเผยถึงกฎเหล็กที่ไม่มีใครรู้ ซึ่งงานนี้นุ่นวรนุชภรรยาของต๊อดปิติ ก็ได้เปิดใจเล่าว่า กฎของการถ่ายละครยังเหมือนเดิม ไม่ให้เกินสี่ทุ่ม เพราะสามีขอไว้ แต่จริงๆแล้วถ่ายถึงสี่ทุ่มก็ถือว่าเต็มที่แล้ว นุ่นมาตั้งแต่เช้า พลังงานเราก็คงหมด เป็นเวลาที่สมควรกว่าจะกลับบ้านอาบน้ำนอนถ้ามีถ่ายละครต่อในวันรุ่งขึ้น ก็ต้องเตรียมอ่านบทไว้ก่อนด้วย คิดว่าเป็นเรื่องที่ดี ช่วงนี้ไม่ถ่ายละครไม่ค่อยดึกกันแล้ว และก็จะบอกที่กองที่รับเล่นไว้ก่อนเลยว่า ขอเลิกกองไม่เกินสี่ทุ่ม แต่ถ้ามีกรณีเลิกเกินสี่ทุ่มต้องแจ้งล่วงหน้า นุ่นก็จะได้แจ้งสามีด้วย เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งนุ่นเลิกกองกลับบ้านเกือบสว่าง สามีโทรหานุ่นก็ไม่ได้รับ โทรหาทีมงานก็ไม่มีใครรับเลย เป็นบางกรณี แต่เขาก็เข้าใจ นอกจากนี้นุ่นวรนุชยังแอบเมาท์ต๊อดปิติสามีแบบเบาๆขำๆน่ารักน่ารัก ถึงเรื่องที่ไม่มีใครเคยรู้ว่า เรื่องที่จะปากเสียงจะเป็นแบบแย่งขนมกัน พอชอบทานขนมด้วยกันทั้งคู่ เป็นเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆ และเรื่องที่ต้องปรับกันคือเรื่องอุณหภูมิห้องเวลานอน สามีจะชอบเย็นๆ ซึ่งนุ่นจะรู้สึกหนาว รู้สึกว่าจะไม่สบาย คอแห้ง แต่ก็มีคุยๆกัน ตอนนี้ปรับแอร์ ยี่สิบ องศาแล้วนุ่นวรนุชเดิมทีเป็นชาวจังหวัดนครปฐม มีพี่น้องทั้งหมด ห้า คน เมื่อก่อนที่บ้านของนุ่นทำเป็นฟาร์ม มีสวนส้ม ปลูกถั่วงอก มีปลูกขนุน ปลูกส้มโอบ้าง โดยพี่น้องทั้ง ห้า คนไม่มีใครยึดอาชีพเกษตรกร เหมือนกับคุณพ่อของนุ่นวรนุชเลย บ้านของนุ่นเป็นบ้านสองหลังติดกัน หลังแรกเป็นของคุณปู่คุณย่า ที่มีอายุ หนึ่งร้อย กว่าปี สร้างตั้งแต่รศหนึ่งสองแปด ปัจจุบันมีการตกแต่งทาสีใหม่ ส่วนข้างในยังคงความสวยงามสไตล์ไทยเหมือนเดิม บ้านของคุณปู่คุณย่าจะเป็นบ้านที่ชอบมาวิ่งเล่น ส่วนบ้านของนุ่นอยู่ข้างๆ ซึ่งอาศัยจริงอยู่มาตั้งแต่เด็กๆกับพี่น้องทั้งห้าคน ปัจจุบันมีการทำเป็นสวนมะม่วง สวนมะพร้าว โดยมีการตกแต่งบ้านคุณปู่คุณย่าให้สวยงามเข้ากับยุคสมัย แต่ก็ยังคงความสวยงามของไม้สไตล์ไทยเอาไว้อยู่